รถพ่นยาเก่าญี่ปุ่นนะครับ สำหรับใช้ในการพ่นปุ๋ยพ่นยา ในนาข้าวหรือว่าในสวนผักก็ได้นะครับ คันนี้ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนหัวฉีดทองเหลืองให้ทุกหัวนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่องเบนซิน สิบสาม แรงม้านะครับ ถังน้ำยาบรรจุได้ สี่ร้อย ลิตร กางแขนสุดนะครับ กว้าง เก้า เมตรนะครับผม พับขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้า ความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะครับ คันนี้ เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ แล้วก็สามารถ เลี้ยวทั้งล้อหน้าล้อหลังพร้อมกันนะครับ รถจะไม่เหยียบ ผักหรือว่าต้นข้าวเยอะนะครับ คันนี้ราคาเช็คพร้อมใช้ก็อยู่ที่ประมาณแสนกลางๆนะครับ เป็นรถ ยี่ห้อ Maruyama นะครับ รถพ่นยา Maruyama ก็มีผลิตในเมืองไทยด้วยนะครับ โรงงานอยู่ชลบุรี ถ้า ซื้อใหม่ ในไทยนะครับ ห้าร้อย ลิตรก็ราคาประมาณ แปดแสน กว่าบาทนะครับ คันนี้เป็นนำเข้า มือสองมาจากญี่ปุ่นนะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ครับ พร้อมใช้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมี ให้ดูตัวอย่างการทำงานของที่คนญี่ปุ่นใช้นะครับ ใช้ในการพ่น ในนาหรือว่าจะพ่นในสวนผักก็ได้นะครับ สำหรับคันที่ผมนำเข้ามานะครับ คันนี้ สี่ร้อย ลิตร หัวฉีดกว้าง เก้า เมตรนะครับ ราคาณวันที่ สิบหก นะครับ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ เช็คให้พร้อมใช้นะครับ ตัวนี้แขนยกขึ้นได้สูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ รถพ่นยาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ที่ ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับผม สำหรับอู่ไพเลิศการช่างนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการเข้ามาชมสินค้านะครับ อู่ไพเลิศการช่างตั้งอยู่ที่ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สามารถเข้ามาชมมาลองรถได้เลยนะครับ อันนี้เป็นคลิปตัวอย่างการทำงานของที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ขอยืมคลิปคนญี่ปุ่นเอามาให้ดูนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะคอยเอาเครื่องไม้เครื่องมือการเกษตรของคนญี่ปุ่นมารีวิวให้ดูนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องอู่ไพเลิศการช่างด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆจากทางช่องของอู่ไพเลิศนะครับผม
これ薬剤入ってんの、小野寺君。あ、車高は全然余裕じゃない。この間より伸びたのかな。
なんか伸びた感じしますよね。
これでもさ、うん、これでも触ってるよ。
まあ歩きは支障なし。芯ではないけど、崩しの身にもならない。ほとんど折れてないね、でもね。
全然そうですね。
うん。